ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับสุขุสุคนนะครับของมือวันเสาร์นะครับยังมือแรงเนาะครับเนาะ อ่ะ ตัวเลขนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับมาแล้วพี่น้อง FC ครับผลงานรอบที่แล้วนะครับ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเฮานะครับเพราะว่าแอบเขียนตามที่อาจารย์ให้มา ครับบ่ได้จับ30ให้พี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ ครับ ครับอีกอย่างหนึ่งโค้งสุดท้ายนะครับแอดก็บ่ได้ลงนะครับเพราะว่า ค่ากอติดสถานการณ์นะครับอยู่ เขตชายแดนไทยนะครับพี่น้องกัมพูชานะครับเพราะว่าลูกชายแอดอยู่พุ่นนะครับก็เลยติดต่อกันอยู่ตลอดนะครับ เอาเลขเว้นเขานะครับพี่น้องซี่เว้นซี่โตนะครับ แต่ว่านะครับโค้งสุดท้ายนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับช่วงนี้มื้อแรง 18 นาฬิกา ครับอาจารย์ฟันธงนะครับมาโค้งสุดท้ายนะครับจับให้พี่น้องเฮาก็คือ03นะครับ ครับ03นะครับ คู่ที่5นะครับมา รอบยังมือแรงเนาะครับเนาะ ครับเลขวิ่งกับวิ่ง3นะครับ วิ่ง3กับวิ่ง1นะครับพี่น้อง FC สายวิ่งสายหลุดนะครับเขาเบิดนะครับ แต่ว่า บ่มี16นะครับเนาะมีแต่12 13แล้วก็213นะครับอาจารย์จับให้นะครับ พี่น้อง FC ครับมารอบนี้นะครับ มาแล้วนะครับเนาะ เข้าตัวกลับนะครับพี่น้อง FC เข้าตัวกลับนะครับ ก็คือเรียกออก30นะครับเนาะ เอาเข้าตัวตรงตัวพี่น้อง FC เลขรัฐบาลลาวออก501นะครับ ออกนะครับเนาะ501 603โอ้เข้าตัวตรงเลยตัวพี่น้อง FC ครับเข้าตัวตรงเลยนะครับ อ่ะมาตามต่อกันรอบไหมนะครับพี่น้อง ครับงวดประจำวันที่นะครับ16 ครับรัฐบาลไทยจะออกก่อนนะครับพี่น้อง ครับอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเพิ่นบอกว่าให้พี่น้องเฮาเปลี่ยนการบ้านซะก่อนนะครับอย่าพึ่งตัดสินใจว่าเป็นตัวใดเนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นจะให้พี่น้องเข้ามาเป็นแนวทางซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนาะครับเนาะหลังจากนั้นอาจารย์เพิ่นหลังรัฐบาลไทยออกนะครับว่ายังไง ครับอาจารย์บอกว่าหลังรัฐบาลไทยออกนะครับ จงคอยวิเคราะห์เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับหรือว่าตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงจังใดนะครับจงคอยรอติดตามกันไปอีกนะครับพี่น้อง มาเบิ่งผลงาน รอบใหม่นะครับพี่น้อง FC ครับอาจารย์เพิ่นจะให้มากก็คือเลขวินนะครับพี่น้อง มีอยู่จักตัวนะครับแอดเบิ่งก่อนนะครับ1 2 3 4 5 5ตัว6ตัวนะครับพี่น้อง ครับวิน6ตัวนะครับ ครับมีตัวใดเด้อเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องเฮากะ เอาไปจับคู่ล่องเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นให้เป็นเลขวินนะครับ เลขวินสะก่อนนะครับ เพราะว่ามื้อ วันที่16นะครับ หลังช่วงประมาณรัฐบาลไทยออกนะครับอาจารย์จังว่าจะปล่อยเลขวิน4ตัวนะครับพี่น้อง <coughs> มี5นะครับ มี7นะครับพี่น้อง มี3นะครับ มี0นะครับ แล้วก็มี2ครับตัวเลขอาจเปลี่ยนแปลงได้นะครับพี่น้อง FC ครับพี่น้องเขาก็จับไป วิเคราะห์เบิ่งสะก่อนจับคู่แล้วก็ไปเทียบเคียงเพื่อพี่น้องเขามีสูตรของเจ้าของนะครับเนาะ ครับเพื่อพี่น้องเขาจะมีสูตรของเจ้าของนะครับ ครับตัววิ่งนะครับตัววิ่งรอวันที่16คือกันนะครับ <coughs> ครับวิ่งตัวเดียวหรือว่า2ตัวนั่นแอดก็ยังพันได้รู้นะครับเนาะเพราะว่าอาจารย์เพิ่นจะ ส่งใหม่ด่วนนะครับหลังรัฐบาลไทยออกนะครับพี่น้อง เอาสนใจเข้ากลุ่มนะครับ093นะครับ570 5677นะครับเข้ามาในเบอร์ของแอดนะครับเนาะ ครับแอดจังค่อยสิเชิญเขาในกลุ่มของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับพี่น้องเพราะว่าของอาจารย์เพิ่น เชิญเขาบ่ได้นะครับเพราะว่าไลน์ของอาจารย์นะครับมีปัญหานะครับพี่น้องซี่ ครับ เพราะว่าสมาชิกเขาในกลุ่มเนาะครับเนาะ มันหลายแล้วอาจารย์บ่สามารถเชิญเขาได้นอกจาก แอดเนาะครับเนาะเพราะว่าแอดเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับของอาจารย์นะครับพี่น้อง <coughs> พี่น้อง FC ครับแคปหน้าจอนะครับ บ่แน่นะครับในชุดนี้นะครับอาจจะไปออกเป็นรัฐบาลไทยก็ได้เด้อพี่น้อง FC ครับจับ ใส่กันล่องเบิ่งนะครับเนาะเดี๋ยวอยากจะล่องจับให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับจับใส่ กระดาษอีกตั้งหากเนาะครับเนาะ เพราะว่าชุดนี้นะครับอาจารย์เพิ่นบ่ ยังพันจับคู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวอยากจะจับให้พี่น้องเฮาเบิ่งซะก่อนนะครับเนาะ <coughs> ครับก็มี57นะครับ57 53 50 52โอ้หลายอยู่เด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่า แอดจะจับคร่าวๆให้พี่น้องเข้าเบิ่งสะก่อนนะครับเนาะ73นะครับ70 72แล้วก็30นะครับพี่น้อง แล้วก็20นะครับ07 05จับเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง FC ครับตัวเลขของอาจารย์นะครับก็จะอยู่ประมาณ1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่ประมาณ9คู่นะครับพี่น้อง ครับประมาณ9คู่นะครับพี่น้องเฮาก็จับไปเทียบเคียงเบิ่งสูตรของพี่น้องเฮาเบิ่งสะก่อนเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเพิ่นสิมาตัวใดอีกรอบใหม่นะครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ เพราะว่ารอเลขรัฐบาลไทยออกก่อนนะครับ ครับ เพราะว่ามันเป็นเลขเพื่อนบ้านกันนะครับ พี่น้องเอฟซีครับ ตามที่เฮาเคยเบิ่งเคยชมเคยเห็นมาครับ ส่วนมากจะตามกลรัฐบาลไทย หรือว่าไทยมาตามลาวนะครับ พี่น้องเอฟซี เอา สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องเอฟซีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ชุดฟันธง สวัสดีครับ